เนี่ย
เนี่ย
ขายดีเท่าไหร่
นี่ค่ะ269ส่งฟรีค่ะ
นี่ใส่รุ่นอะไรบ้าง
โอ้ทุกรุ่นเลยใส่อะไรก็ใส่เลยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าเลย
สตาร์ทมือใช้ได้ไหม
ได้หมดค่ะ นี่ค่ะ
นี่ แกดูอีกแล้ว
นี่ ตอนครบค่ะ
โอ้โหก่อนครบใส่ได้สตาร์ทมือไม่อ่านให้ฟังเลยว่ารุ่นอะไรได้บ้าง
ไม่ต้องค่ะเยอะค่ะไม่หมด
เดี๋ยวไปเอ๋ดีกว่า
เอ๋เลยไปเอ๋ค่ะ
อย่ามา
เอ๋ขอหน่อยเท่าไหร่ส่งฟรี
269
269
260ส่งฟรีโอเคเอ๋พูดน้อยนะครับแต่แค่นี้แหละไอ้แมม
อีกแล้วไม่เอา
เท่าไหร่แมม
269ค่ะ
ใครสนใจกดสั่งได้นะครับ เมื่อกี้กูเห็นเขาโอ้โหมีทุกแก้วเลยทุกโต๊ะเลย
ไม่มีเลยไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะหนูไม่มี
เนี่ยชามะนาวของใครเนี่ย
คนไม่มีคือคนผอม EPT 265ค่ะ
ดูดิ โอ้โห
โก้269ส่งฟรี
ดูดิวันนี้นะครับโอ้โหออเดอร์เราเยอะมากนะครับแบตเตอรี่ก็ไม่เว้นนะครับออกเยอะมาก โอ้โห นี่เปิ้ลแทบจะนอนแพ็คกันแล้วเนี่ย
ค่ะ คนปวดหัวแล้วคุมขมับแล้วแบต
ไป
ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอเหรอ พอปะ ขาด10 กว่า